เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TiwTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในเกม Garena Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนสำหรับในวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับทุกคนกิจกรรมเข้ามาใหม่นั้นเป็นในส่วนของกิจกรรมตู้สุ่ม อีโว นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มในส่วนของตู้สุ่ม อีโว นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับทุกคนใครที่ต้องการหาเพชร Free Fire ต้องเกมเกมนี้เกม Happy Dummy เล่นฟรีดาวน์โหลดฟรีทาง Play Store และ App Store เป็นเกมสะสม coin เพื่อไปแลกของรางวัลหลังจากดาวน์โหลดล็อกอินมาให้เรียบร้อยให้กดมาที่คำว่าเชิญหลังจากนั้นผูกรหัสเชิญรหัสนี้ ACBI สามสี่เก้า ผูกรหัสเชิญรหัสนี้จะได้รับสามร้อย coin ฟรีๆและสะสม coin เพื่อไปแลกของรางวัลแลกได้จริงการันตีไม่มีหลอกนะครับทุกคนของรางวัลรีทุกวันตั้งแต่สิบโมงหรือบ่ายสองนะครับถ้าของรางวัลหมดก็รอวันหน้านะครับทุกคนของรางวัลรีทุกวันนะครับและการหา coin นะครับช่วงนี้นะครับมีกิจกรรมนะครับทุกคนกิจกรรมเปิดตัวกระปุกออมสินนะครับนี่นะครับกิจกรรมเปิดตัวกระปุกออมสินแจก coin เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนสามารถมาอ่านรายละเอียดได้และกิจกรรมก็มีอื่นๆอีกมากมายสามารถทำภารกิจสะสม coin นะครับทุกคนเพื่อไปแลกของรางวัลนะครับทุกคนและใครที่ขี้เกียจไปพิมพ์หาใน Play Store สามารถกดลิงก์ใต้คลิปคลิปนี้และดาวน์โหลดเกมมาเล่นได้นะครับฝากไว้ด้วยสำหรับเกม Happy Dummy นะครับ สำหรับตู้สุ่ม อีโว ในครั้งนี้นะครับเป็นในส่วนของเจ้าตู้สุ่มนี้ครับเป็นในส่วนของชุดกล่องกระดาษนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนมีในส่วนของเจ้าจระเข้นะครับแล้วก็เจ้าเสือนะแล้วก็หมีน้อยแล้วก็เป็นในส่วนของม้าลายนะครับผมมีในส่วนของชุดม้าลายแล้วยังไม่มีในส่วนของชุดหมีแล้วก็ชุดเสือแล้วก็ชุดจระเข้นะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาสุ่มกันนะครับทุกคนอ่าสุ่มในส่วนของชุดพวกนี้นะก็ภาวนาขอให้ได้พิมพ์เขียวล่ะสักหนึ่งอันก็ยังดีนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยนะครับทุกคนเริ่มต้นที่ห้าครั้งนะครับทุกคนกดไลค์กด subscribe คลิปนี้นะครับทุกคนห้าครั้งไป ตืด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 ปึ้ง โอ้โหนิดเดียวเองปึ้งอ่ะเหอะนิดเดียวเอง นี่เฮ้ยได้เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ย ทีเดียวได้ เฮ้ยทีเดียวได้ กดห้าครั้งทีเดียวได้อะทุกคน เป็นไปได้ไงครับเนี่ยอีกครั้งหนึ่งดูดิอีกครั้งหนึ่งอีกห้าครั้งทุกคนไปกดไลค์กันด้วยมาเป็นกำลังใจ อีกห้าครั้งอีกหนึ่งอันนี้อีกหนึ่งอันนี้ โอ้โหไม่ออกเลย ไม่มาเลย ตึง ตึงโอ้โหไม่มาเลย สวยละได้แล้วอันหนึ่งอ่ะขออีกอันหนึ่งขออีกอันหนึ่งมา ขออีกอันหนึ่ง ขออีกอันหนึ่งมาไป เอามันซื้อยังไงอ่ะ ไป มา มาขออีกอันหนึ่งจะได้ชุดเสือ ปึ้งโอ้โหเลย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ยออก ออกเฉย ออกเฉย ออกเฉยนะทุกคน เฮ้ยเรียบร้อยผมได้ชุดเสือ เดี๋ยวเราไปแลกเอาชุดเสือกันดีกว่าเพราะผมอยากได้ชุดเสือนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปแลกกันดีกว่านะสำหรับชุดเสือนะครับใช้สองพิมพ์เขียวนะครับห้าหิน อีโว ชุดจระเข้ใช้สามพิมพ์เขียวเจ็ดหิน อีโว นะครับชุดหมีนะครับใช้สองใช้หนึ่งพิมพ์เขียวสองหิน อีโว แล้วก็ชุดมาลายใช้หนึ่งพิมพ์เขียวสามหิน อีโว เดี๋ยวเรามาแลกชุดเสือกันดีกว่านะครับทุกคน <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยได้ชุดเสือมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนผมหมดไปเพียงเฮ้ย ไม่ถึงเก้าร้อยเพชรป่ะเมื่อกี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะผมหมด ผมหมดไปไม่ถึงเก้าร้อยเพชรนะผมได้ชุดเสือนะครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากไปสุ่มก็ลองไปสุ่มกันดูได้นะครับทุกคนสำหรับชุดนี้นะก็ผมหมดไปไม่ถึงเก้าร้อยเพชรได้มาสองพิมพ์เขียวนะครับทุกคนโคตรดีอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ